สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผมมาส่งพระนะผมอยู่ไปรษณีย์นะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องรีบส่งรีบอัดนะท่านผู้ชมนะเพิ่งลงไปก็ลูกค้าก็ปิดแล้วก็โอนยอดเข้ามาเลยนะครับผมก็ต้องมาส่งให้นะครับ มาดูว่ามีรายการไหนบ้างครับมีทั้งพระเหรียญและประกันพระแท้ตลอดชีพแล้วก็มีทั้งพระวัดดวงนะครับ อ่ะโอเคนะครับรายการแรกนะครับนี่ครับแดงแป๊ดเลย เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกแกะบล็อกออกแบบแม่พิมพ์ได้เหมือนมีชีวิตเลยนะครับ นี่แท้ทันนะครับแดงแป๊ดเลย เลี่ยมกันน้ำพร้อมใช้ครับปี2538นะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ สวยงามมากครับสวยงามมากครับทองแดงผิวไฟนะครับนี่ครับเหมือนมีชีวิตครับออกลักษณะทรงคล้ายๆเจ้าสัวเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ด้านบนจะไม่เจาะห่วงนะครับรุ่นนี้นะขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับไปอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ มาดูรายการต่อไปครับ ขออนุญาตขยายนะครับ ส่วนรายการนี้นะครับไปอยู่ทางด้านของ บุรีรัมย์ครับกับท่านนายกนะครับท่านนายกก็ติดต่อเข้ามาหลายรายการเลยนะครับ แบบนี้ก็เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับไปอยู่กับท่านนายกที่บุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับสวยงามมากนะครับ รายการต่อไปครับเป็นพระเกจิชื่อดังนครปฐมนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะท่านผู้ชมนะเพราะผมรีบอัดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับนี่แท้ดูง่ายนะครับแบบนี้นะทองแดงลักษณะทองแดงรมดำแห้งๆแบบนี้นะครับนี่ หลวงพ่อแตงวัดดอนยอนะครับว่ากันว่าเป็นพระเกจิชื่อดังและก็หลวงปู่นี่เก่งมากนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับ ไม่มีตัวเลขราคากลางนะครับบางทีเราไปเห็นราคาอาจจะไม่วิ่งหรืออะไรสุดแล้วแต่ครับ นะครับคนที่เคารพศรัทธามีเยอะแยะมากมายนะครับแต่ละเกจิแต่ละอาจารย์นะครับคุณค่านี่นะครับหรือว่าความเก่งกาจหรือว่านะครับ แต่ละวิชาของพระอาจารย์นี่จะวัดกันที่ราคาซื้อขายไม่ได้นะท่านผู้ชมนะครับนี่อย่างนี้ก็วัดดวงนะครับท่านผู้ชมนะผมก็ไม่ทราบว่าเป็นสาริกาที่ไหนครับเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์นะครับแบบนี้ไปอยู่ท่านนายกนะครับผมส่งตรงปกแน่นอนครับ อันนี้ผม วัดดวงมาครับ ที่ผมแกะกล่องให้ท่านผู้ชมรับชมนั่นแหละครับท่านผู้ชมนะส่วนรายการต่อไปอันนี้เป็นรายการ นี่ครับ นี่ครับไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับนี่เป็นเนื้อดินหนักๆท่านผู้ชม หนักนะครับจากนี้ผมก็ไปส่งให้นี่ครับเลี่ยมเก่าๆแบบนี้ครับมีการเจาะอยู่3รูด้านล่างนี่ นะครับนี่ครับแล้วก็พลาสติกนี่แห้งเรียบร้อยหมดแล้วดูดิครับ รายการนี้ก็ไปอยู่กับท่านนายกนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตัวเลขที่ให้ไปก็สามารถจะเช่าได้เลยนะครับ ผมก็ให้พยายามให้ไปในตัวเลขที่ เบาที่สุดแหละครับเอาว่าพออยู่ได้นะท่านผู้ชมนะครับ บางอันผมก็ไม่มีกำไรก็มีนะท่านผู้ชมนะครับบางอันนี่คือบางทีเราพระเราเนี่ยนะท่านผู้ชม ผมจะบอกสำหรับคนที่ ยังไม่เข้าใจนะบางท่านก็อาจจะเข้าใจดีแล้วสำหรับท่านที่เล่นพระซื้อขายพระก็จะเข้าใจดีแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าคนอยู่นอกวงการหรือว่าอาจจะยังไม่เข้าใจในบางประการผมขออนุญาตว่าเล่าให้ฟังนะครับท่านผู้ชมนะบางรายการเห็นไหมครับ อย่างนี้เช่ามาบางทีก็ยังออกไม่ได้ท่านผู้ชมเงินเราก็จมอยู่ในพระนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าเอ๊ะทำไมเราซื้อมาราคานี้เราทำไมออกราคานี้นะครับหลายคนก็สงสัยแหละครับคือบางอย่างเราก็ต้องเฉลี่ยด้วยนะครับว่านะครับเราบวกสมมุติว่าเราไปบวกรายการเนี้ยนะครับ แต่เราต้องเผื่อรายการที่ยังไม่ออกก็มีท่านผู้ชมนี่เงินเราก็ไปจมอยู่ในรายการนี้ก็ถือซะว่าเป็นการลงทุนทั้งระยะสั้นระยะยาวแต่ส่วนใหญ่ของผมนี่ถ้าพระเป็นที่รายการที่ผมชอบแล้วก็อ่านอนาคต ส่วนจะออกได้ออกไม่ได้ก็สุดแล้วแต่ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมนะบางอย่างก็มีนะเป็นพระที่เราชื่นชอบนะครับ แน่นอนนะครับท่านผู้ชมถ้าพระขายได้หมดทุกอย่างพี่ๆวงการพระเครื่องรวยทุกคนแหละครับนี่ครับบางทีก็โดนเก๊บ้างโดนอะไรมาบ้างก็มีนะครับก็เฉลี่ยไปสมมติว่า3เหรียญเนี่ยสมมุตินะท่านผู้ชมนะ3เหรียญที่ซื้อมาแท้หมดเลยไปโดนเก๊เหรียญหนึ่งเนี่ย ไปโดนเก๊อาจจะไปโดนเก๊เหรียญหนึ่งก็จบเลยกำไร3รายการนี้ก็จบเลยนะท่านผู้ชมก็มีเหมือนกันนะครับเป็นซะอย่างนั้นนะครับ นี่แหละครับการเล่นผ้านี่ก็ต้องเฉลี่ยด้วยเฉลี่ยในรายการที่ยังไม่ออกนะครับยังไม่ได้ปล่อยให้เช่าบูชาอย่างเงี้ยแล้วก็รับบทในการแบกรับนะครับแบกรับราคาต้นทุนเอาไว้อย่างเงี้ยเห็นไหมครับเพราะว่าลูกค้าเราก็ไม่ได้เช่าทุกรายการนะครับท่านผู้ชมบางอันถ้าเป็นเหรียญเนี่ยผมจะออกแบบรับประกันพระแท้ตลอดชีพ ถ้าเป็นเหรียญนี่ผมก็อันไหนที่เราโดนเก๊โดนอะไรมาเราก็หยอดกระปุกเอาไว้ดูงานแล้วออกไม่ได้นะครับเพราะที่เพจนี้จะออกถ้าเป็นเหรียญรับประกันพระแท้เลยนะครับนอกนั้นอย่างนี้ก็วัดดวงแน่นอนนะเป็นพระที่ผมไม่ถนัดนะครับแต่ผมก็ส่งตรงปกแน่นอนแหละครับพี่ๆก็มาวัดดวงตลอดนะครับ อย่างนี้ก็เป็นเครื่องรางก็วัดดวงกันไปนะครับ ส่วนสิงห์นี่ยังไม่ออกนะท่านผู้ชมนะนี่ก็พันกว่าอยู่แล้วนะ อันนี้ก็เล่นแค่ชอบแหละครับแกะแบบนี้ยังไม่ได้ออกนะอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็จะมีรายการเนี้ยเบี้ยแก้อย่างเงี้ยยังไม่ออกเห็นไหมครับแล้วก็จะมีรายการเนี้ยเก่าๆนี่กำไรเก่าๆทองเหลืองเนี่ยเห็นไหมครับหิ่งๆยังไม่ออกเห็นไหมครับผมเช่ามาเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็จะเป็นแม่นางกวัก เขาเรียกว่าทรงมหาไทยเนี่ยโบราณนะครับแกะศิลป์โบราณเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งนะครับแบบนี้ก็ยังไม่ออกอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเราก็ต้องเฉลี่ยกันไปเนาะ บางท่านก็อาจจะเข้าใจบางท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะท่านผู้ชมนะ ก็ขออนุญาตเล่าไปด้วยนะครับเพราะว่าพระผมมีแค่2บ้านวันนี้ก็ จะได้ดูคลิปหลากหลายรายการนี้ผมก็ชอบส่วนตัวออกได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็มีพี่ๆถามมาน่าจะคนหรือ2คนนี่แหละถามมาลูกค้าประจำผมก็ยังไม่ได้ปิดไปก็ไม่ได้ว่ากัน อย่างนี้เป็นพระที่ผมชอบนะครับ เนี่ยนะครับหลวงพ่อเพียรวัดเกินกฐินนี่เขาเรียกว่าสายแคล้วคลาดนะครับเรียกง่ายว่าสายเหนียวแหละครับผมชอบนะครับผมก็ซื้อเก็บเอาไว้ท่านผู้ชมนะครับราคาก็ไม่มีตัวเลขราคากลางแน่นอนครับนี่เห็นไหมครับแบบนี้ก็มีการ run number นะครับแบบนี้ยังไม่มีใครเช่านะ ตอนที่ผมอัดคลิปอย่างเงี้ยครับอย่างนี้ก็เป็นเหรียญบาทน่าจะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะครับแบบนี้ก็แท้ดูง่ายนะครับ นี่ครับก็ลักษณะวางยันเต็มแผ่นเลยนะครับบาทน้ำมนต์สายเหนียวเหมือนกันท่านผู้ชม ก็ยังออกไม่ได้เหมือนกันนี่อันนี้ก็กระทิงคล้ายๆวัวน่าจะเป็นวัวธนูหรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะซื้อว่าเยอะแต่ยังไม่ออกอันนี้ยังไม่ออกครับบางอย่างผมก็จะนำมานะครับออกให้เช่าบูชาอย่างเงี้ยน่าจะมีคนเล่นเนี่ยผมไปสนามพระเนี่ยถ้าผมไปสนามผมการราคาสูงเลยอย่างเงี้ยเป็นคล้ายๆกับไอ้ลูกสะกดเนี่ยครับเห็นไหมครับลูกสะกดเก่าๆอย่างเงี้ย เห็นไหมครับแบบนี้เลยนะครับแบบนี้ผมตีราคาสูงเลยนะถ้าถามที่สนามนะพอมีแต่ยอดเซียนนะแต่ในเพจก็ออกในตัวเลขที่ส่วนใหญ่จะเป็นหลักร้อยนะครับทุกคน อย่างนี้ก็ยังไม่ได้ออกไปท่านผู้ชมดูผมซื้อมา เดี๋ยวผมว่างๆนะท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับผมกราบขอบคุณทุกท่านจริงๆนะที่เข้ามาสนับสนุนผมในทุกช่องทางไม่ว่าท่านจะมาดูพระไม่ว่าท่านจะมาชมคลิปไม่ว่าท่านจะมากดไลค์กดแชร์ไม่ใช่ว่าท่านนะ ไม่ว่าท่านจะมาคอมเมนต์อย่างสุภาพหรือว่าส่งสติกเกอร์ผมก็ดีใจแล้วนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นเวลาผมทำคลิปคลิปจะเด้งไปหาท่านก่อนใครๆนะครับ หรือว่าท่านจะมาสนับสนุนปิดพระเหรียญผมก็รับประกันพระแท้ตลอดชีพผมก็กราบขอบคุณมากหรือว่าจะมาวัดดวงอะไรก็แล้วแต่แหละครับผมก็นะครับในเมื่อท่านโอนเงินมาแล้วผมก็มาจ่ายผมก็มาจัดส่งให้โอ้วันนี้พูดจา ตีๆขัดๆกาแฟนี่ไม่ไหว <laughs> นะครับอย่างนี้ก็ยังไม่ได้นี่ท่านผู้ชมเยอะแยะมากมายท่านผู้ชมเป็นหมื่นองค์อ่ะที่บ้านก็มี อย่างนี้ผมเดินเช่าตามตลาดนัดก็มีเหมือนกันท่านผู้ชมอ้าวคุยกันสนุกสนานแล้วล่ะ อ้าวเรามาดูทีนี้นะ มีเวลาอีก2 นาทีกว่านะครับ อ่ะนะครับรายการนี้นะครับไปอยู่กับท่านนายกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับอันนี้ผมจำปีไม่ได้ท่านผู้ชมเพราะสายนี้ก็ออกมาหลายวาระหลายบล็อกหลายวัดนะครับนี่ นะครับจำปีไม่ได้จริงๆนะครับนี่ก็เป็นพระแท้เบสิกนะครับแบบนี้เลย นะครับพระหิ่งๆนะครับแบบนี้เลยเห็นไหมครับขอบตัดแบบนี้เลย นะครับนี่ขอบตัดก็จะต้องฉีกนะครับธรรมดาของเหรียญแท้ต้องฉีกนะ นี่ครับสีสันก็ต้องเป็นลักษณะที่ว่าเก่าพอสมควรแหละครับท่านผู้ชมโอเคครับประโยชน์ท่านนายกนะครับ นี่ส่วนรายการนี้นะครับ เหรียญนี้แท้ดูง่ายเลยนะครับผิวหิ่งๆผมไม่ได้ปัดเลยนะบางคนเขาได้มาเขาจะเอาพู่กันนะครับพู่กันที่เป็นลักษณะขนแปรงกันอ่อนมาปัดนะครับเพื่อจะได้ดูความคมชัดแล้วก็นี่ผมไม่มีเวลาจะปัดเลยพอผมลงคลิปไปท่านนายกก็แคปมาก็ปิดเลยแล้วก็โอนยอดเข้ามาผมก็มาส่งให้ท่านนะครับนี่ เนี่ยหลวงปู่เก่งมากนะไม่ค่อยเจอนะเหรียญนะท่านผู้ชมนะส่วนมูลค่านี่ก็ไม่มีราคากลางนะครับท่านผู้ชมนะก็สุดแล้วแต่นะครับใครเห็นก่อนก็เก็บก่อนนะครับนี่หลวงปู่เก่งอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่หลังเรียบๆแบบนี้ถ้าข้างๆนะครับถ้าข้างๆไม่ยกขึ้นเนี่ยเป็นปีลึกนะครับเนี่ยสังเกตไหมครับบ่าเหรียญไม่ยกขึ้นเขาปล่อยเรียบแบบนี้เป็นศิลปะยุคนะครับยุคนี่25เขาเรียกว่า2กว่าๆนี่นะครับ250ไปปลาย251กว่าๆนี่ครับบางทีเขาก็ไม่ได้ยกขึ้นมานะครับนี่สมัยก่อนยังไม่ได้ยกขึ้นมานะครับยกก็หมายความว่าขอบมันยังไม่ยกเห็นไหมครับนี่ก็ดูง่ายเลยแบบนี้เห็นไหมครับ ส่วนหลังๆมาก็จะเป็นอย่างนี้ยกขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับขอบนี่จะยกขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมครับขอบเหรียญจะยกขึ้นมาสำหรับรับแรงกระแทกครับ นี่เวลาจะโดนก็โดนตรงนี้ก่อนจะไม่ไปโดนตัวหนังสือนะครับเห็นไหมครับเวลาเขาปั๊มเหรียญหรือว่าเวลาเขาจะตัดเหรียญเขาจะใช้ตัวกระแทกนะครับกระแทกเฉพาะขอบเนี่ยไม่ให้โดนตัวหนังสือก็จำเป็นจะต้องยกขึ้นมาแล้วก็ไม่ให้ตัวกระแทกไปโดนนะครับ เขาเรียกว่าไม่ให้ตัวกระแทกไปโดนนะครับขอบนะครับแม่พิมพ์ขอบตัดนะครับไม่งั้นจะเสียหายได้เขาก็ยกขึ้นมารองรับเห็นไหมครับก็ถือว่าสวยงามไปในตัวก็เป็นเทคนิคสมัยใหม่ขึ้นมาแล้วอย่างนี้สวยมากครับไปอยู่กับท่านนายกนะโอเคนะครับนี่เหรียญเสมานะครับเหมือนมีชีวิตครับหลังเสือสวยงามมากมีมาพร้อมกล่องนะครับแบบนี้เลย นะครับเดี๋ยวผมจะได้ลงแล้วล่ะท่านผู้ชมส่วนรายการนี้เป็นนกสาลิกาไม่ทราบที่วัดดวงไปนะครับเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมเขาเรียกว่าเมตตามหาเสน่ห์เมตตาค้าขายเมตตามหานิยมเจรจาดีนักแลนะครับแบบนี้นะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นออกสำนักไหนนะครับให้ท่านนายกไปนะครับนี่สวยงามมากคลาสสิกเลี่ยมนี่โอ้โหเก่าดีเหลือเกินครับแบบนี้ ส่วนรายการนี้ก็วัดดวงไปครับไปอยู่กับท่านนายกครับเป็นพระเนื้อดินเก่าๆนะครับนี่ส่งตรงปกแน่นอนครับแบบนี้นะครับนี่ผมส่งตรงปกแน่นอนรายการไหนอีก ส่วนรายการนี้ไปอยู่กับลูกค้าประจำผมที่ทางด้านของสุราษฎร์ธานีครับแดงแป๊ดเลยนะครับตัวเลขที่ให้ไปก็เช่าได้เลยพี่นะครับถือว่าให้น้องๆไปเดินมาให้ ส่วนต่างผมก็ให้เด็กๆนะไปโรงเรียนไปกินข้าวบ้างเติมน้ำมันรถผมบ้างเมื่อกี้สตาร์ทรถไม่ติดพี่น้องนะครับเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนแบตอีกแล้วโอ้นะถ้าสตาร์ทไม่ติดบ่อยๆอันตรายนะครับหมดแล้วมั้งครับหมดแล้วโอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพครับกับคาราบาครับสวัสดีครับ